ส่วนเรื่องของภัยแล้งต้องอัปเดตกันเป็นรายวันคุณผู้ชมคะเพราะว่าบางพื้นที่กระทบหนักมากไม่มีน้ำใช้เนี่ยประมาณ 6 เดือนกว่าๆแล้วการเกษตรมีไม่เพียงพอน้ำใช้อุปโภคบริโภคนี่ก็อาจจะไม่พอเหมือนกันนะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่รัฐค่ะนำรถไปแจกจ่ายน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะคะเดี๋ยวติดตามบรรยากาศการลงพื้นที่กันนะคะช่วงเช้าค่ะ นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศความดีใจของชาวบ้านตำบลน้ำมั่นอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะหลังจากที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษเผชิญเหตุสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค 9 จังหวัดพิษณุโลกนำรถบรรทุกน้ำจากเขื่อนดินช่องเขาขาดค่ะซึ่งก็ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าปลามาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านตำบลน้ำหมันหลังทราบข่าวว่าชาวบ้านนั้นขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้นะคะต้องซื้อน้ำมาใช้เองนานร่วมครึ่งปีค่ะที่เห็นในภาพเลยคุณผู้ชมคะชาวบ้านต่างนำภาชนะใส่น้ำบรรทุกทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์รถเข็นถังน้ำทุกขนาดเลยนะคะคือใครมีถังกี่ใบเอามาใส่น้ำกันให้เต็มละค่ะมาเข้าแถวรอรับน้ำยาวกว่า2 กิโลเมตรทันทีที่ทางเจ้าหน้าที่ปล่อยน้ำจากรถบรรทุกมาใส่ถังนะคะชาวบ้านก็ส่งเสียงดีใจนี่แหละค่ะยกมือท่วมหัวเลยนะคะบางคนนี่ดีใจมากเพราะว่าน้ำไม่มีใช้มานานถึง6 เดือนกลุ่มผู้สูงอายุเฮกันลั่นกว่าดีใจมากกว่าเพราะอยู่บ้านทุกวันนะคะบางรายนี่ใช้มือรองน้ำมาลูบหน้าลูบศีรษะยกมือไหว้เหนือหัวด้วยตะโกนด้วยความดีใจบอกว่าน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วนะคะโอ้ได้ยินเสียงชาวบ้านนี่เจ้าหน้าที่ก็มีความสุขยิ่งกว่าด้วยเพราะว่าได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนะคะทางทีมข่าวไปพูดคุยกับหนึ่งในชาวบ้านคนหนึ่งค่ะเป็นคุณยายอายุ 74 ปีแล้วชื่อว่ายายเกียวตันสิริยายเกียวนี่ถึงขั้นกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะคะร่ำไห้ค่ะเพราะว่าอึดอัดใจกับเรื่องของภัยแล้งที่คุกคามมานานร่วม 6 เดือนยายเกียวเล่าให้ทีมข่าวฟังด้วยคุณผู้ชมบอกว่าตายแน่ปีนี้น้ำจะหุงข้าวน้ำจะใช้อาบแทบไม่มีบางวันถึงขั้นใช้ผ้าเช็ดตัวนะคะคือชุบน้ำนิดหน่อยพอหมาดๆแล้วก็มาเช็ดตัวให้สะอาดเท่านั้นต้องการประหยัดน้ำเอาไว้ก่อนน้ำที่จะดื่มกินต้องไปซื้อมาบางคนนี่พอมีฐานะหน่อยก็ซื้อน้ำให้คนอื่นใช้ด้วยนะคะตอนนี้ก็รอน้ำแจกฟรีจากทางราชการเกิดมาอายุ 74 ปีแล้วเพิ่งจะเคยเจอว่าปีนี้นี่แล้งหนักจริงๆถึงขั้นน้ำไม่พอใช้ค่ะ
จ้าดีใจได้น้ำมาใจมากิน อดมาหลายแล้ว หลายเดือนแล้ว ขอน้ำมาให้ขอบคุณหลายๆค่ะ น้ำก็จะบ่มีกินข้าวก็บ่มีกิน อย่างขาดทุกสิ่งทุกอย่าง ป้าผอมดจนเป็นหวัดเป็นไอบึกกับไข้น้ำกับไข้ค่ะ
เครียดเหรอ
มันเครียด เกิดมาป้าก็บอกเคยเจอแล้วมาเจอปีนี้สุดๆเลย เข้ากับทำกับบ่ได้ไหนอย่ามดเงินตีทำไปนั่นให้ไหมแล้วก็บ่ได้สักห่วงเอี่ย
น้ำก็บ่มี
น้ำก็บ่มีข้าวก็บ่มี
ครับที่นี่มีประชาชนอยู่กันนะครับประมาณ 2,300 ครัวเรือนประมาณ 10,000 คนนะฮะขาดแคลนน้ำมา
ค่ะ
ก่อนหน้านี้น้ำประปาไม่ไหลฮะต้องรอ 7 วันเพราะว่าจะมีรถจากองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมันมาแจกให้กับประชาชนคือต้องรอ 7 วันไปเอาน้ำจากอีกแหล่งหนึ่งซึ่งมันไกลมากนะครับคุณนครบอกว่าพื้นที่นี้ถูกประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยแล้งนะครับโดยประสานของรถบรรทุกน้ำจากอบต.น้ำหมัน ทางเจ้าหน้าที่จึงนำรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตร 1 คันมาประจำไว้ที่ตำบลเสริมกับรถบรรทุกน้ำของอบต.รวมเป็น 2 คันเพื่อเสริมรอบในการไปเอาน้ำจาก ที่เขื่อนดิน ช่องเขาขาด
ค่ะ
ซึ่งมันอยู่ไกลมากเดิมที 7 วันจะมาครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มมาเป็น 2 คันรอบนี้ก็ประมาณสัก 3-4 วันก็จะมีน้ำมาแจกให้กับประชาชนในพื้นที่ครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะภาครัฐเองก็อยู่ระหว่างการให้การช่วยเหลือกันแบบเร่งด่วนนะคะเรื่องของปัญหาผลกระทบจากภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ